ว้ายผู้รับเหมารายใหญ่คือสิมาแล้วเนาะบัดนี้เนาะ อยู่เต้ย ลงเลยเด้อทางนี้เด้อ ดึงไปก็ได้จ้าสิได้บันไดจะได้ใช้บันได อ่าโอเค น่ะเคนบ่ฮอดอย่าเฮ็ดยากเลย อ่ะดึงไปเลย ดึงไป ดึงได้บ่บ่มีแฮงดึงแล้วจัง สวัสดีครับผมสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง BNT Siripong อีกเช่นเคยจากร้านศิริพงษ์เสาปูนสาขาสองครับผมเมื่อนี้ครับผม สิพาทุกท่านนะเอาท่อครับท่อขนาดแปดสิบเซนมาส่งลูกค้าครับผม ตอนนี้ก็มาหน้างานแล้วเนาะเพิ่นว่าเพิ่นสิเอาไปเฮ็ด ท่อ น้ำสางก็คือสิบ่แม่นเพราะว่าขุดสระแล้วนะ ขุดสระแล้ว บัดนี้เพิ่นสิให้หิ้วอันนี้ลงไปนำเด้นี่โอ้คือเอาไว้กลางแท้เนาะเนาะ ลักษณะของเด้อเอา นี่นี่แท่นนี่ อ๋อ นี่ครับผมท่อที่สั่งน่าจะเป็นท่อแปดสิบ แปดสิบคูณห้าสิบเซนนะพี่น้องเนาะเพิ่นก็สิเอามาลงใส่สระ พูนสระข้างหลัง สระนะครับผมเคยเอาท่อหกสิบมาลงครับผม เป็นท่อระบายน้ำเนาะแต่ว่าเพิ่นบอกว่าเพิ่นสิเอาไปลงในสระเพราะว่าเพิ่นสิเฮ็ดเป็น คล้ายๆกับว่า ตะแกรงว่าแม่นเป็นตัวดักตะกอนฮะเวลาเอาอัน เอาไอ้ท่อลงไปแล้วให้พวกเศษไม้เสียงบ่ต้องเข้าเวลาเอาสูบน้ำมาใส่อะนะ ชั้นนี้เพิ่นก็สิยกลงไปนำนี่ โอ้ยกลงไปจังไดเนาะบัดนี้
ที่ทำ
เปียกไอ้ปูน
บ่แม่นเหยียบเลยอันนี้มันเหยียบได้อยู่
สูบเข้าไป
ได้เลยบ่
ซุบเข้าไปบ่ได้
มึงถอดบ่
บ่ได้จ่ายแค่สูตรปุ๊บมันโทษเลย
เอาบ่ได้ปีน้ำบ่
เนี่ยจะไปโอ้ยปวดไม่ตลอด
ปลาโถ
เฮ้ย
สร้าง
เดี๋ยวเดี๋ยวที่น้ำให้
สร้างความชิบหายแล้ว
ก็ด้วยทอด
เฮ้ยสอบปูนนี่นี่เฮ้ยอย่าเอามาใกล้สอบปูน
ผมก็ชอบผม
เปียกเลย เปียกเลยนี่สอบปูนเปียกเลยนี่
จับปุ๊บเรียบร้อย
ชิบหายเลยมันนี่มือแห่งความชิบหาย
ที่ผมเป็นคนถึง
ชิบะได้เอาใส่ถ้อยรถเซโลกบะเข้าไปก่อนบ่
ได้ เป็นหยัง
ฟังได้บ่ล่ะ ก็สรุปคือว่าน่าจะเอาขึ้นเครื่องนี้ได้สองท่อไอ้สองฝาเนาะ ฝาลูกค้าประเทศไว้นะครับผม บ่รุดบ่พอ
ฮะ ยังเลยครับ
ขอดขอดไว้จังซี่บ่ขอดล็อกไว้สิบ่
สิยาวไปหันแหละ
โอ้ยเฮ็ดยาวสิบ่โอ้ได้อยู่ซั่นนึกว่าเฮ็ดจังซี่ละซุบลงจังซี่เลยสิ
เออ ว่ามันแล้วมันบ่ได้
<laughs> หลุดเด้ไปแล้วนะ เอาโซ่ได้บ่แม็ก เพราะว่ามันสิเข้าหูน้อยนี่บ่ได้ อ่ะครับผมเดี๋ยวลองยกขึ้นมาก่อนครับผม แตกบ่เนาะ เดี๋ยวแตกพัว <laughs> เดี๋ยวได้เดี๋ยวได้ เย็นเย็น เด้ได้อยู่ อย่างหนาตาช้าง บรุดออก <laughs> แต่จะแต่ก็จะเข้าไปใกล้กันนะ <laughs> อันตราย เดี๋ยวจะวางไว้ถึงท่อครับผมเดี๋ยว เวลาไปลงก็สิได้ยกลงไปเลยนะ วางใส่ไม้เด้อ นับอีกได้ปะทางไทยนับไปทางไทยได้ปะ เออ ไปได้ โอเคเอาปลดเลยเดี๋ยวเก็บอีกสองอันขึ้น มาตัวที่สอง นักทางพูนโพดวะ หาได้อยู่ดอกเขาเอียงแล้วเหรอ เบิดปูนสอบเครื่องจี
เออเอาซอกกันเตี้ย
ป้าโถ
โอ้ย
รุ่นแข็งเลยแหละ เท่าไหร่นี่ว่าเม็ดเท่าไหร่
ฮะ
เม็ดมันเม็ดเท่าไหร่นี่ยาว
เมื่อ เมื่อเม็ดยี่สิบอยู่ดอก
เม็ดยี่สิบบ่โอ้เม็ดยี่สิบคูณเม็ดยี่สิบ ตัวนั้นมินแท้แม็กไม่ตัวนั้นมินแท้ ตัวตัวฟังพูดนะดันไปอีก อีก อ๋อจับตรงๆมานี่ โอเค มาแผ่นสุดท้ายนี่เสี่ยวขึ้นเครื่องรถกระบะครับเพิ่นนะฮะ มาเดี๋ยวให้เพิ่นถ่ายรถกระบะมาใส่มาเลยเลยครับตรงมาเลยเลย มาเลย มามาตรงมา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 อีกมาอีกอีก อีกมาอีกมาอีกมาอีก อีกครับอีกอีก พอ เดี๋ยวใส่ ใส่ทางท้ายบ่ได้แม็กเด้อ มีค้อนเอาค้อนออกเลยค้อนทางหลัง เกียร์กระบะ วิทย์บ่ล่ะ เอาเอาไว้ทางท้ายนี่แหละ โอเค เดี๋ยวค่อยๆเข้าไป มาครับผมเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเดินหน้าเข้าไปครับผม ก็บ่รู้ว่าที่จมอยู่ไสเนาะแต่ว่าคิดว่า โอ้ <laughs> คิดว่า คิดว่าบ่รู้คือกันว่ามันสิจมหรือบ่จมนะ ถ้ามันจมก็แล้วจัดเลยเด้นี่ โอ้โอ้โอ้ มีอย่างง้อนี่เนาะ <laughs> อยู่ไสอยู่ไสมองไหน
ร้าน โชคได้
โอ้ เดี๋ยวเบิ่งก่อนมองไหน รถมันต้องเข้าพี่เลย ถ้าไปนี่ มันจะถึงอยู่บ่แม็ก
ถอดดูวะถอด
ฮอดอยู่บ่เดี๋ยวลองเบิ่ง
ถอดต้องดันเอาดันเอา
ว้ายผู้รับเหมารายใหญ่คือสิมาแล้วเนาะบัดนี้เนาะ เดี๋ยวเต้ย ลงเลยเด้อทางนี้เด้อ อ่ะโอเคเดี๋ยวสิเอาอัน ฝาลงไว้ก่อนฮะลงไว้พื้นเลย เพราะว่ารถมันหนักเนาะเดี๋ยวต้องถอยให้รถมันเบาออกนะครับผม ให้รถมันเบาจังหน่อย หนักหลายมัน ไปบ่ได้ <laughs> อ่ะ โอ้ฝามันบ่ตรงเลย อยากจัดยากแล้วแต่ฝาแล้วมันบ่ตรง ครับฝาแรกครับลงไปเลย สุดก่อนบ่เนาะเจน ฝานี่มันบ่ได้อยู่เกินกลาง เอามาเบิ่งเด้อจัดเด้อเอาประมาณไหน กลางกลางคือสิบ่ถึงแล้วล่ะสุดแล้วเด้นี่ เอาไปตามธรรมชาติเพราะว่าบัดเทื่อเอาท่อลงมันจะได้ดึงใส่ตลอดทุกอันเด้ เอาไปติดฟังนะพูดอีกวะ บ่ได้ <laughs> บ่ถึง ได้แค่นั้น เอาเดี๋ยวปลดก่อนเด้อ ปลดโซ่เดี๋ยวทอลง เดี๋ยวทอลงเราค่อยอันเหยียบเหยียบลงเพราะว่ามันจังสิได้ระดับมันบ่เห็นระดับ มันต้องเอาท่อตั้งลงก่อนสักท่อหนึ่ง จังสิเห็นระดับ ปลดเลย อ่ะเราก็เสียมาลงครับท่อที่สองท่อแรกบอแม็กบกดท้ายให้ <laughs> ท่อแรกลงไปแล้วครับผม เดี๋ยวให้เพิ่นหาระดับก่อนนะครับผมเอาลงไว้แล้วก็ให้หาระดับถ้ามัน ถ้ามันบ่ตรงครับมันก็สิเฮ็ดให้ท่อมันเอียงไปเรื่อยๆครับผมระดับน้ำเขามีครับผม นี่ครับเอาระดับน้ำแท้ๆเลยใส่น้ำแท้ๆเลย อ่า
รอบถึงรอบให้นะ เออนี่นะนี่
ท่อที่สองท่อแรกบ่ได้ถ่าย ผู้รับเหมารายใหญ่กำลังมา เออตรงวะ อะไรกับพวกเลยเนาะ ถ้ามันเอียงกันตั้งที่เออนั่นแหละโอ้ตัวไหนให้ไม่ห้องอีกได้นี่ แล้วมันจะได้ดึงไปเรื่อยๆแล้ว <laughs> วางวางหนีเคนนะมันได้ดึงไปเรื่อยๆได้เคนบ่ฮอดละ เบิ่งขอบในเด้อ ขอบในเบิ่งขอบใน
น้ำท่วมมันขึ้นมาดอก
อะไร
ไม่มาไม่ห้อง
โอ้เออมันก็ลอยขึ้นมาดอก เอาซ้ำนี่บ่เลยอีก
พอแล้วครับ
อ่า
จำนี้ละ
ถ้าถ้าสิเสือมอีกนี่บ่ได้ได้ไปต้องใช้เรือได้ไป <laughs> ใช้เรือไปห้อยได้ ถ้าอยู่อันทำมันน่ะนะเอาไม้พาดเลยไม้พาดเลยสะพานไตไปเลย
เออ
บัดที่สิใส่อีกวะถ้าสิใส่อีก เอาแค่นี้เนาะ เอาอีกท่อหนึ่งว่าซั่น พอแล้วบ่เจ้าแล้วบ่ เจ้าเลย บ่ได้บ่ได้ เอาไหมเอาไหมเอาดึง มันจะไก่เคียน อ่ะพลิกขึ้นมา เดี๋ยวหน้าวางให้มันพอดีเคียนเด้อมันยังไม่ได้ดึง วางไก่เคียนมันดึงดึงยาก อ่าพอดีเพียงปากเครื่องผม
เออ พอดีเดี๋ยวฟังนี่
ฮะลงไปเรียบร้อยครับผม ท่อแปดสิบคูณห้าสิบ ก็ เหลืออีกสองบ่อครับเพิ่นสั่งไปสามบ่อเพราะว่าเพิ่นออกมาให้มัน กะว่าประมาณเพียงขอบบ่อเนาะ เพียงขอบบ่อเพราะว่าลูกค้าเพิ่นว่าเพิ่นสิเอาไว้ถ้าดักพวก ขี้ฝุ่นขี้เหงื่อพวกจอกแหนเวลาอัน ไอ้เพิ่นเอาใส่อันหยังเขาเอิ้นว่าหยังก็ไดไดน้ำไหม เวลาตั้งไดน้ำซุบไดน้ำลงไปนะครับมันก็สิ มันก็สิอันนั้นได้นะมันก็สิอันดักจอกดักแหนได้นะครับผมมันสิบ่มีขี้ฝุ่นเข้าไปอัดในหัวกะโหลกของไดน้ำเนาะ ก็เป็นอีกแนวคิดวิธีหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะ อ่ะโอเคเดี๋ยวเดินทางไปต่อครับผมว่ามันสิเป็น ลักษณะใดเนาะข้างหน้าเนาะเป็นแต่ไปได้บ่เพราะว่าหลุมซะเหลือเกินนะ เอาแม็ก ไอ้ตัวนี้เอามากวมได้บ่ กวมสองได้บ่เพราะว่าจะมากระแทกไหมทอนะ เอามากวมสองเลยตัวนี้ อ่ะโอเคครับเดี๋ยวเดินทางเข้าไปครับ เฮ้ยมาจนได้ สำใดก็มาเนาะบ่มีทางก็เบิกมา <laughs> ของแท้ เอาอีกจุดที่สองครับลงตรงนี้ครับ ใกล้ๆนี่แหละ เอาเคียน เคียนสู้ใส่ไว้หมองนั่นเด้อบริษัทเจ้าสิได้ดึงใส่ <laughs> เอามาไหน กลางคุณบ่ สุดแล้วเด้อดึงไปอีกดึงไปอีกก็ได้แต่ว่า <laughs> จะได้จะได้ไปได้ ว่า ดึงไปอีกก็ได้แต่สิได้บันไดจะได้ใส่บันได อ่าโอเค อ่าท่อแรกลงไปวัดระดับ โอ้ยเอียงเนาะ เอียงต้องจับขึ้นมาไหมใช่ไหม ต้องห้องไหม เพราะว่าขอบซ้ายมันเป็นรูปตัวยูอยู่แล้วข้างใต้ เราไปยังเดี๋ยวเอาไม้ห้องเอา เออประมาณเอาขึ้นมาอีกเออประมาณน่ะเบิ้งเบิ้งหู้หน้ามาละเบิ้งหู้น่ะพอดีเลย ระดับน้ำ
นะ
โอ้น้ำโคก <laughs> เก็บมือกันบ่
แก้เมื่อยแก้เมื่อย
อ่าได้ระดับแล้วก็วางท่อที่สอง โอ้ยังเอียงอยู่เนาะ เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยห้องไหมห้องใต้ห้องฐานใต้ ห้องตัวใต้ไหม โอเคสุดท้าย ต่อสุดท้ายหกท่อฮะ อ่ะเดี๋ยวอีกแถวสุดท้าย อีกหกท่อสุดท้าย ลงลงพุ่นละ เอามายี่สิบเดี๋ยวเหลือสองเดี๋ยวก็เดี๋ยวกลับไปขายอยู่ร้าน อยู่ร้านก็บ่พอขายแล้ว <laughs> ผู้ใดมาเอาก็เอาไปก่อนเอาไปก่อนเถอะ ของก็เจ้ายังบ่พอเอาจ้ะ มาฐานสุดท้ายครับเครื่องรถกระบะเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวเสียวยกจากท้ายรถกระบะออก นะครับผม จะลงไปเลยนะ เออบ่ได้เบาๆเด้อแฟนนี่ก็ได้ บ่ได้เบาๆเด้อ มาย้อนลง ลงพี่บ่ได้เอาบันไดลงแล้วเมื่อกี้นี่ลิฟต์เลยบันได ไปสั่งนี่นะ แต่ว่าตำแหน่งได้ว่าเบิ้งเบิ้งแล้วมันวิดวิดลงสระบ่ลงอันสร้างบ่ข้างนั้น เป็นแต่เจือนลงสร้างบ่ เออ ไกลบ่ไกลอยู่เนาะ เดี๋ยวใกล้ๆอะไรมันเจือนลงกันเนี่ย ได้อยู่บ่ได้สิปลด มาตอนแรกประเดิม
ระวังสูงระวังสูง
โอ้เกือบได้เลยตัวนี้ โยมฟังนี้ลงนี่สิบ่พอดีบ่
ลงทั้งทีลงลงทั้งที
ฮ่าผู้รับเหมารายใหญ่สิมาล่ะ โอ้อย่าพึ่งเด้อออกออกบ่ได้แท้ได้นี่เบิ่งดู <laughs> ถนน ตอนนี้ก็ลงแล้วนี่ถ้าฝนตกมานี่เรียบร้อยดิออกบ่ได้ดิหน้าแล้งพุ่นแหละสิได้มาเอา เอาเดี๋ยวเพิ่นจัดท่อให้มันเรียบร้อยก่อนนะครับผมให้เพิ่นห้อง ให้มันได้โอ้ยังเฮ็ดจัง โอ้ดึงฐาน โอ้หนักเติบอยู่เด้อ <laughs> บ่ติงเด้อหนักเติบอยู่เด้อนะ เดี๋ยวได้เอาเด้อตอนสุดท้ายเด้อดิ คุณรับเหมาเครื่องสิมาฮอดแล้วนี่ จวดจัดจวดจัด ครับท่อสุดท้ายนะฮะท่อสุดท้าย ท่อสุดท้ายของเฮาเนาะเบิ่งเด้อสิท้ายระดับ มันสิอยู่ระดับใดเบิ่งเด้อ ระดับพื้นได้นี่ ระดับพื้นได้นี่ <laughs> โอ้พอดีพอดีเพียงปาก พอดีเพียงปากมันพอดีเลย นับป้ายดูป้าย อ่ะซิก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 จักหน่อย โอ้คือดิ้นใช่ปะ <laughs> เดี๋ยวริมไม้ตีเอาเด้อตีห้องเอา ท่อใดมันดิ้นนะ เห็นปะเอาเอาไม้เอาริมไม้เขาตีอัดอัดเขา ดัดให้มันตรง เออไม่น้อยๆเราเป็นริมไหมครับเราเป็นริมนะ ดันเขาเลยมาได้มันเอียง อ่ะโอเคครับผมก็เสร็จเรียบร้อยแล้วครับผมยกตั้งนะฮะท่อเพื่อที่ทำเป็น บ่อดักน้ำหรืออะไรสักอย่าง <laughs> บ่รู้คือกันท่อแรกครับไปแล้วตั้งแรกอันนี้ตั้งที่สองอยู่พูดนะเห็นป่ะท้ายรถ แล้วก็ตั้งที่สามตั้งนี้ครับระดับของมันก็คือก็คืออยู่ปากท่อพอดี นะครับปากท่อพอดีเลยนะครับ ปากท่อของบนท่อที่อ่าแปดสิบเดี๋ยวลองวัดมากัน ใกล้เคียงครับต่ำกว่าอันนั้นอยู่หน่อยนึงกับเพื่อพอดีเลยครับเพื่อดินมันยุบลง น้ำก็สิบ่ฮอดพี่ดอกน้ำก็สิอยู่ประมาณสัก เอ่อสองท่อ เหลือสองท่อบนอะโดยประมาณน่ะน้ำครับ เหลือสองท่อบน ก็เดี๋ยวสิ มาพามาเบิ่งตัวนี้นะครับผม เหลือสองท่อบนเนาะโดยประมาณเนาะก็คือสิบ่ฮอดท่วมฮอด เบิดดอกมั้ง นะครับพอเพิ่นก็มีท่อระบายน้ำออกอยู่เด้ครับ นะครับ นะท่อระบายน้ำออกอยู่พุ่นอยู่พุ่นมีอยู่ระดับระดับเอ่อระดับผักตัวนี้นะระดับผักขันตัวนี้เลย นะครับผม อู้ผู้รับเหมากำลังสิมาแล้ว เอ้า โอเคครับผมสำหรับ คลิปนี้ครับผมคงจะมีเพียงเท่านี้ครับอีกสองท่อเดี๋ยวสิเอาไปขายอยู่ดาร้าน ครับ เดี๋ยวมีอีหยังก็ ฝากกดไลค์กด Subscribe กดแชร์มาเนี่ยนะครับเด้อสำหรับคลิปนี้ครับผมก็คงจะมีเพียงเท่านี้ครับไว้เจอกันในคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ มาแล้ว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 เอาออกไปรถบัดนี้